ก่อนขึ้นเครื่องจากอเมริกาทางสายการบินเขาเช็คทุกอย่างแล้ว แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์หมด แต่เมืองไทยอิเล็กทรอนิกส์ไม่ได้ครับทุกอย่างต้องเป็นกระดาษหมดเป็นประเทศที่เปลืองกระดาษที่สุดใช้คนเยอะที่สุด ทุกประเทศเขาใช้อิเล็กทรอนิกส์หมด ประเทศไทยต้องตัดต้นไม้เพื่อมานั่งพิมพ์กระดาษเพื่ออะไร ผมไม่เข้าใจจริงๆ นี่ไม่ใช่การต้อนรับนักท่องเที่ยวครับ นี่การทำให้ต่างชาติรู้ว่าประเทศไทยเราล้าหลังเชย ฝาก รัฐบาลไทยเนี่ยนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ silly ที่สุด ก่อนขึ้นเครื่องจากอเมริกา ทางสายการบินเขาเช็คทุกอย่างแล้ว แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์หมด แต่เมืองไทยอิเล็กทรอนิกส์ไม่ได้ครับ ทุกอย่างต้องเป็นกระดาษหมด เป็นประเทศที่เปลืองกระดาษที่สุด ใช้คนเยอะที่สุด โดยที่ ทำไมต้องมานั่งเช็คกันอย่างนี้อีก นี่คือการต้อนรับนักท่องเที่ยวเหรอครับ ก็เมื่อก่อนขึ้นเครื่องอ่ะ จะมาประเทศเราเนี่ย ทางสนามบิน นะครับ หรือทางสายการบินเขาเช็คให้หมดแล้วอ่ะ นี่เพื่ออะไรเนี่ย เพื่อหางานให้คนทำเหรอ และทำให้นักท่องเที่ยวเขาปวดหัว และอย่างนะครับ ทุกประเทศเขาใช้อิเล็กทรอนิกส์หมด ประเทศไทยต้องตัดต้นไม้เพื่อมานั่ง พิมพ์กระดาษเพื่ออะไร นะครับ ผมไม่เข้าใจจริงๆ ขอโทษทีครับ นี่ไม่ใช่การต้อนรับนักท่องเที่ยวครับ นี่การ ทำให้ต่างชาติรู้ว่าประเทศไทยเราล้าหลัง เชย
หลายคนก็ถามผมว่าทำไมเรื่องปัญหา หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ย คุณทอมถึงไม่ออกมาแสดงความคิดเห็น ข่าวอาทิตย์ที่แล้วก็ดังจัง เรื่อง หนึ่งร้อยสิบสอง นี่ผมแสดงความคิดเห็นตลอดเวลานะครับ ผมพูดตลอดเวลา ว่า หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ย นะครับ ทำลาย สิ่งที่ กฎหมายมีเจตนาที่จะป้องกันเนี่ย มากกว่าป้องกัน อันนี้เราต้องชัดเจน ผมไม่ได้บอก หนึ่งร้อยสิบสอง ดีหรือไม่ดี ผมเพียงบอกว่าการใช้ หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ย นะครับ กับประชาชนไทยเนี่ย มันกลายเป็นการทำร้าย สิ่งที่ หนึ่งร้อยสิบสอง อยากป้องกัน แล้วคนที่ใช้ หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ย เพื่อมา ทำให้ประชาชนไทยเนี่ยต้องอยู่ในความกลัว ความไม่กล้าพูด นะครับ บางครอบครัวต้องอยู่ในความเจ็บปวด นะครับ เพราะลูกหลานพ่อแม่พี่น้องต้องเข้าคุกขึ้นมาเนี่ย นะครับ พวกนั้นแหละ คือพวกที่ได้ผลประโยชน์อย่างแท้จริงของ หนึ่งร้อยสิบสอง คือพวกที่เอา หนึ่งร้อยสิบสอง มา เป็นอาวุธเพื่อจะปิดปาก หรือ ทำให้คนไทยกลัว แต่คนพวกนี้จริงๆแล้วเขาไม่ได้ มองว่า หนึ่งร้อยสิบสอง ช่วยคนที่ หนึ่งร้อยสิบสอง อยากจะช่วยหรอก หนึ่งร้อยสิบสอง ช่วยเขา ช่วยเขา ช่วยพวกที่ ถึงเวลาแล้วเนี่ยไม่มีอะไรจะเถียงแล้ว ไม่มีคำตอบแล้วหาทางออกไม่ได้แล้ว รู้ว่าตัวเองผิด รู้ว่าการด่าของประชาชนบางทีเนี่ยถูกต้องหรือการวิจารณ์เขาเตรียมผมไม่ใช้คำว่าด่านะใช้คำว่าวิจารณ์ดีกว่า ถูก แล้วก็จะเป็นปัญหากับตัวเอง เมื่อหมด หนทางที่จะ ใช้สมอง สู้กับความคิดของประชาชนก็จะดึงหนึ่งร้อยสิบสองทันทีเลย ผมต้องบอกครับว่า หลายคนตอนนี้ก็มาบอกว่าอยากยกเลิกหนึ่งร้อยสิบสองเลย แน่นอนก็ทันทีต้องมีคนมา ต่อต้าน จริงๆแล้วหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยไม่ต้องยกเลิกก็ได้ แต่ควรจะยกเลิกวิธีใช้
Louisiana win?
ใช้ให้มันถูกต้อง นะครับอาทิ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ ใครจะแจ้งคดีขึ้นมาได้เลย แล้วก็ กลับทางกับความถูกต้องของกฎหมายเลยนะคือแจ้งปุ๊บคุณผิดก่อนนะผิดก่อนถูกนะ อันนี้ก็ต้องแก้ในหนึ่งร้อยสิบสอง ไม่ใช่ว่าพอคุณโดนแจ้งปุ๊บคุณผิดก่อนถูก จริงๆแล้วถ้าคุณแจ้งขึ้นมาเนี่ยคนที่แจ้งเนี่ย ต้องมีข้อมูลและหลักฐานให้พร้อมก่อนนะ แล้วก็ให้ไปสู้กันในศาลอันนี้ก็ อีกอย่างต้องเปลี่ยนเกี่ยวกับหนึ่งร้อยสิบสองมันต้องมีการสู้ ในศาลสาธารณะได้ เพื่อให้มันรู้กันว่าที่ฟ้องขึ้นมาเนี่ยมันถูกหรือผิด แล้วคนที่ฟ้องเนี่ยก็ต้องโดน ถ้าเกิดการฟ้องมันไม่ถูกต้อง หนึ่งร้อยสิบสองมีไว้เพื่อป้องกันสิ่งที่อยากให้ป้องกันผมไม่เถียง แต่เมื่อใช้ในวิธีที่ผิด ใช้เพื่อเป็นปืน เพื่อจะมาจ่อหัวประชาชนให้กลัวอำนาจ สิ่งที่ หนึ่งร้อยสิบสองควรจะป้องกันเนี่ย ก็เลยเสียไปด้วยผมถึงบอกครับรัฐบาลเนี่ยผมพูดตลอดเวลาเลย จงรักภักดี ทูลอย่างงู้นทูลอย่างนี้แต่แปลกดีไหมผมไม่เคยเจอนะ รัฐบาลไหนเลย ที่ทำให้สิ่งที่ตัวเองบอกว่าทูลเนี่ย มีปัญหาเท่ากับ รัฐบาลนี้ อันนี้ผมไม่ได้หมิ่นใครนะ มาฟ้องผมนะ ผมเพียงเป็น observation ของผม ถ้าผมพูดผิดก็แก้ได้ เถียงกับผมได้ แต่ลองคิดดูนะครับเคยไหมในประวัติศาสตร์ ของ ประเทศไทยตั้งแต่ผมอยู่มาตั้งแต่ประวัติศาสตร์เลยยี่สิบสองปีที่ผมอยู่มาเนี่ย ที่มีรัฐบาลไหนใช้หนึ่งร้อยสิบสอง เพื่อเป็นผลประโยชน์ของตัวเองเพื่อจะคึงอำนาจเอาไว้เนี่ยเท่ากับรัฐบาลนี้ แล้วสุดท้ายแล้วทำให้ใครเสีย งั้นสำหรับทุกคนที่จงรักภักดีนะ มองกันดีๆ ผมเป็นคนหนึ่งครับที่จงรักภักดี ผมชอบในการที่เป็นระบบกษัตริย์ ถ้าใครตาม Facebook ผมก็เห็นนะผมไปกินข้าวกับใครมาเมื่อคืน น่ารักมาก super guy super วี ไอ พี ในนิวยอร์ก ให้เกียรติผมในการที่ไปกินข้าว นั่งพบปะสังสรรค์กันคุยนู่นคุยนี่ นะอดีตภรรยาผมก็ เป็นอยู่ในนามสกุลราชนิกุลใช่ไหมเขาเรียก ผมนับถือ วิธี ทูลเนี่ย วิธีที่ทำให้ระบบไม่เสียหายเนี่ย ไม่ใช่วิธีที่ใช้ร้อยสิบสองสเปะสปะ อย่า ดึงฟ้าลงมา อย่าดึงฟ้าลงมา ใครที่ใช้ร้อยสิบสองเพื่อจะโตตอบต้านต่อต้านประชาชนเนี่ย คนนั้นแหละครับคือเป็นคนที่หมิ่น ที่สูงสุดเลย โอเคกลับเมืองไทยแล้วนะเดี๋ยวเจอกัน คิดถึงคนไทยทุกคนนะครับ มานิวยอร์กคราวนี้ประสบความสำเร็จเยอะมาก เดี๋ยวกลับมาผมจะเล่าเรื่องกระท่อมให้ฟังนะ ผมมาเจอเจ้าพ่อกระท่อมที่อเมริกาเขาสั่งเดือนละ เกือบสามร้อยตันจากอินโดนะประเทศไทยมีโอกาสแล้วนะครับ ก็ฝากทุกคนเอาไว้นะคนไทยครับ นะฮะรัฐบาลครับ อย่ากลั่นแกล้งกันเองเลย ในการใช้กฎหมายที่สุดท้ายแล้วเนี่ยมีผลประโยชน์ให้กลุ่มเดียว คือกลุ่มที่มีอำนาจ นะครับ ขอบคุณมากครับ